MedCMU Podcast. ฟัง for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณฟังทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast ค่ะ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ อีกหนึ่งรายการดีๆ จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะ ทิพย์สมัชยานอล่า นักประชาสัมพันธ์จากงานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราพูดคุยกันกับอาจารย์หมอนะคะ อาจารย์ศิวพร เกี่ยวกับเรื่องของโรคสมองเสื่อมว่าสมองเสื่อมคืออะไรนะคะ แนวทางในการรักษาเป็นอย่างไรกันบ้างในปัจจุบันนะคะ แล้วก็อาการหลงๆลืมๆที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันเข้าข่ายสมองเสื่อมหรือยังนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะจะมาลงลึกสักนิดนึงถึงประวัติของสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ว่าทำไมจะต้องชื่ออัลไซเมอร์มันมีที่มายังไงบ้าง และที่สำคัญเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยแล้วก็ผู้ดูแลผู้ที่เป็นสมองเสื่อมมีอะไรกันบ้างที่จะต้องรู้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ รวมไปถึงโครงการดีๆของสมาคมสมองเสื่อมของประเทศไทยเนี่ยนะคะ มีโครงการอะไรดีๆเกี่ยวกับผู้ที่เป็นโรคสมองเสื่อมบ้าง เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันกับอาจารย์ต่อนะคะ ต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศิวาพรจันทร์กระจ่าง อาจารย์พิเศษหน่วยประสาทวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และแน่นอนท่านเป็นที่ปรึกษาสมาคมโรคสมองเสื่อมของประเทศไทย สวัสดีอีกรอบค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะมาล้วงลึกค่ะเรื่องของสมองเสื่อม คำว่าสมองเสื่อมมันต้องมีที่มาใช่ไหมคะอาจารย์
ชื่อพ่อๆคืออัลไซเมอร์ แล้วก็มีสมองเสื่อมจากเส้นเลือดสมองแตกตีบตัน หรือมีสมองเสื่อมจากโรคต่างๆ จากไทรอยด์จากกินเหล้า จากโรคติดเชื้อ
ค่ะ
จาก HIV เป็นต้นนะคะ
ซึ่งอาจารย์พูดไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หลายท่านถ้าเกิดว่าได้ฟังก็จะรู้ว่าสาเหตุแล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นสมองเสื่อมเนี่ยคืออะไร เมื่อกี้เราได้ยินอาจารย์บอกว่าอัลไซเมอร์ คำว่าอัลไซเมอร์ มัน มาได้ยังไงคะอาจารย์
อัลไซเมอร์ตามชื่อก็เป็น ชาวอะไรอะชื่ออัลไซเมอร์เอาเป็นอะไร ฝรั่งเศสอังกฤษหรือเยอรมัน
ฝรั่งเศส ค่ะ
เดาละหนูต้องเดาสิอัลไซเมอร์เนี่ย
เยอรมันไหมคะอาจารย์
เป๊ะเลยไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย
โอ้โห
อัลไซเมอร์ก็คือเจอคนไข้ชื่ออัลกัสเตอร์เดย์ใช่ไหมที่ลืมหมดลืมชื่อตัวเองลืมสามีลืมอะไรแล้วก็อัลกัส
ค่ะ ค่ะ อืม
professor อัลไซเมอร์เนี่ยก็ ดูคนไข้คนนี้ไป5 ปีแล้วก็ตาย
ค่ะ
นี่ฝรั่งนี่เขาขี้สงสัยตายปุ๊บก็ขอตรวจสมองเขาก็พบว่าสมองอัลกัสเตอร์เดย์เนี่ยนะ
อืม
เหี่ยวไปหมดเลยเหี่ยวทุกส่วน
อืม
แล้วก็ยังไม่สาแก่ใจนะเขาก็เอาเนื้อชิ้นเนื้อเนี่ยเอาไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เขาค้นพบสิ่งที่สำคัญ3อย่างที่เป็นความจริงจนปัจจุบันนะที่หนึ่งคือ
ค่ะ
เซลล์สมองหายไป
ค่ะ
อันที่สองก็คือในเซลล์สมองที่หายไปมีเส้นอะไรผิดปกติยึกยักยึกยัก ก็เรียก NFT หรือ Neurofibrillary Tangles เนี่ย
อืม
กับอีกอันนึงก็มีขยะ อยู่นอกเซลล์แต่อยู่ในสมองมีอยู่3อย่าง
ขยะนี่คือจากไหนคะอาจารย์
ก็เขาบอกจาก neuron ที่มันตายแล้วน่ะเซลล์สมองที่ตายแล้วเมื่ออืยู่รวมกลุ่มก็เป็นขยะเนื่องจากมีเบต้ามีสารเบต้าอะมิลอยด์มาทำให้เป็นขยะ
อ ม โอ
เพราะนั้นการรักษาปัจจุบันเนี่ยก็คือ
้
กำจัดขยะ
ค่ะ
กับอีกอันนึงป้องกันไม่ให้เซลล์สมองมันตายไป
อืม
นี่คือหลักการรักษาจนปัจจุบัน
โอ้โฮอันนั้นคือที่มาของอัลไซเมอร์จนถึงปัจจุบันนี้
เนี่ย ใช่ professor อัลไซเมอร์เขาก็เอาลืมเล่าเราไม่จบเขาก็คนนี้ตายปุ๊บเนี่ยเขาก็ไป
ค่ะ
present ในงานของเขาปี1907นะ120 ปีมาแล้วเขาก็
ค่ะ
บอกว่าเจอเนี่ย3อย่างเนี่ยแล้วคนเยอรมันเขานั่นไง หลังจากนั้นพอคนไข้ที่เป็นสมองเสื่อมตายก็ผ่าศพเจอเหมือนกันหมดเลยเจอสมองเหี่ยวเจอเซลล์สมองตายเจอไอ้ขยะแล้วก็เจอไอ้เซลล์สมองที่เป็น NFT ไอ้เป็น tangle เนี่ย
อื ม
มันเป็นคล้ายๆว่าเป็นความจริงจนปัจจุบัน
ค่ะ
ในปี1907เนี่ยหนูมันมีเกร็ดเรื่องกฎหมายไทยอยู่นะ
อา
อาจารย์ก็1907วันนั้นนึกงั้นอาจารย์ไปอ่านเรื่องกฎหมายผัวเมีย
ค่ะ
ปรากฏว่ากฎหมายลักษณะผัวเมียของบ้านเรานะก็1907เหมือนกัน
พอดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์เออ อาอันนี้ก็คือที่มาของอัลไซเมอร์แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เรื่องของอัลไซเมอร์ในการรักษาต่างๆทำให้เราทราบว่า ผู้ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์จะต้องมีความผิดปกติทางสมองแบบนี้
แน่นอน
เกิดขึ้นอะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องกฎหมายของไทยค่ะอาจารย์ที่มันประจวบเหมาะกันแล้วจริงๆแล้วในประเทศไทยเองเราก็มีกฎหมายที่ เรียกได้ว่าคุ้มครองผู้ป่วยอัลไซเมอร์ด้วยใช่ไหมคะ
มันจะเรียกคุ้มครองหรือว่าเอากฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ไหม
ค่ะได้ค่ะอาจารย์
กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์อย่างที่เรารู้ว่าผู้ที่ปัญญาเสียความจำไม่ดี
ค่ะ
วางแผนไม่ได้ก็อาจจะ อาจจะถูกหลอกด้วยก็ได้นะ
อืม
อาจจะถูกหลอกให้เซ็นเช็ค
ค่ะ
ไปให้ใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ย
อา
หรืออาจจะไม่ถูกหลอกก็ได้เพราะผู้ป่วยอัลไซเมอร์บางคนก็นิสัยเปลี่ยนไปจากดุแล้วเป็นใจดีจากใจดีแล้วแจกตังค์ หนูคิดดูที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ถ้ามีเงินสัก 3,000 ล้านเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะแจกเงินให้คนนู้นคนนี้อีหนูมั่งอะไรมั่งแจกไป2
อา
ล้าน 3 ล้านอะไรเนี่ยผู้ดูแลก็จะต้องรู้สึกอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ไม่ถูกต้องใช่ไหม
อา
ไม่ถูกต้อง เขาจะเอาคืนได้ไหมหนูว่าไหม ถ้าแจกเงินถ้าผู้ป่วยอัลไซเมอร์แจกเงินไปแล้วเนี่ย
อา
จะเอาคืนได้ไหมหนูว่าไงหนู
หมายถึงว่าผู้ดูแลจะไปเอาคืนได้ไหมเงี้ยเหรอคะอาจารย์
แม่นหนูคิดว่าไง
น่าจะไม่ได้ไหมคะอาจารย์
อาจารย์ก็ไปปรึกษานักกฎหมายเขาบอกว่า
ค่ะ
เอาคืนได้
โอ้เหรอคะ
เอาคืนได้แต่ว่าสมมติว่าเขาแจกอีหนูไป2 ล้านใช่ไหม
ค่ะ
แล้วน้องหนูใช้ไปแล้วล้านหนึ่ง
อืม
ก็เอาคืนได้ที่เหลือ
อ๋อก็คือเหลือล้านเดียว
ถ้าน้องนั้นเขาจ่ายเร็วหมด2 ล้านก็คืนไม่ได้
อา แล้วหมายถึงว่าคนที่ได้ไปเขาจะบอกเหรอคะอาจารย์ว่ายังเหลือเงินอยู่
ก็ตามนั้น ตามนั้นตามนั้น
หมายถึงว่าเอาคืนได้แต่ก็ อาจจะยากนิดหนึ่งที่จะได้มาเต็มจำนวน
นะ แต่คืนได้แต่ผู้ที่มีสิทธิ์คือต้องเป็นผู้อภิบาลนะ
ค่ะ
คือจะต้องไปยื่นกับว่าเขาเป็นผู้อภิบาลผู้ดูแลอย่างตามกฎหมายเขาถึงจะจัดการได้
อืม
และอีกอันหนึ่งนะหนูรู้เปล่าว่าถ้าผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาเกิดอารมณ์เสียมาแล้วก็เอามีดไปแทงจึ๊ก
อืม
ไปทำร้ายคนจนบาดเจ็บสาหัสหนูว่าเขาผิดไหม
ไม่ผิดค่ะอาจารย์ ผิดไหมคะ
มันเป็นเรื่องของทางพุทธศาสนาทางกฎหมายนะ
ค่ะ
ถ้าทางกฎหมายเนี่ย พอเป็นสมองเสื่อมปุ๊บหมอ document ว่าเป็นนะเขาทำร้ายใครก็ตามตอนที่เขามีอาการนั้นอยู่เขาไม่ผิด
อืม
แต่กรรมมันเกิดขึ้นแล้วต้องมีคนรับผิดชอบผู้ดูแล
ต้องมีคนรับกรรมค่ะ
จะต้องรับผิด
อ๋อ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่เป็นสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ ไปทำผิดสักอย่างหนึ่งผิดกฎหมาย ผู้ดูแล จะต้องรับผิดชอบ
ผู้อภิบาลไม่ใช่ผู้ดูแลผู้อภิบาล
ค่ะ
ต้องรับผิดชอบ
อ๋อ
กรรมมันมีผลเสมอ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
ไม่ใช่แต่ว่าดูแลเฉยๆไม่ได้นะต้องดูแลพฤติกรรมทั้งหมดด้วย
ค่ะต้องดูแลแล้วก็ต้องให้อยู่ในการดูแลของตัวเองบางทีอาจจะหลงลืมเดินออกจากบ้านหายตัวไปเงี้ยนะคะอาจารย์
อันนี้ถ้าผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์หลงลืมเดินออกจากบ้านไป ไม่มีกฎหมายไม่ผิดกฎหมายผู้ดูแลไม่ผิดแต่ว่า
ค่ะ
สมาคมสมองเสื่อมไทยเนี่ยเห็นปัญหานี้เราก็มีโครงการ Forget Me Not
อ๋อ
Forget me not เป็นชื่อดอกไม้สีม่วงใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
อย่าลืมฉันอย่าลืมฉัน เมื่อสักเดือนสองเดือนมีข่าวที่กรุงเทพที่ว่ามีคนเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วก็หลงแล้วก็หายไปหลงทางไป
อืม
แล้วเขาติดไอ้ เข็มกลัดดอกไม้สีม่วงอ่ะแล้วดอกไม้สีม่วงของเราในเข็มกลัดเรานะก็มี QR code ส่องไปปุ๊บจะรู้เขามาจากไหนหรืออะไรเนี่ยเราก็เอาส่งคืนได้เพราะนั้นตอนนี้สมาคมโรคสมองเสื่อมไทยก็เราจะรณรงค์แจกเข็มกลัด
ค่ะ
ให้กับ caregiver ที่สนใจนะฮะแล้วก็มาขอติดต่อที่จสร้อยได้
อืม
แล้วเราก็จะมีการลงทะเบียนนิดหน่อยแล้วก็ต้องพิสูจน์ว่าเป็นอัลไซเมอร์จริงแล้วก็ทำ
ค่ะ
QR code แล้วเราก็จะรณรงค์ไปทั่วประเทศไปที่เช่นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือธนาคารต่างๆจะติดโปสเตอร์ให้
อ
บอกถ้าเจอืถ้าสงสัยแล้วเห็นติดดอกไม้สีม่วงนี่ก็รีบแจ้งจสร้อยจสร้อยนี่เขาดีมากนะ
ม ค่ะ
เขาก็จะรีบจัดการให้เลย
อ
นี่เป็นโคืรงการของสมาคมสมองเสื่อมไทยนอกเหนือจากว่านี่เป็นโครงการเรียก
ม
CSA เพื่อประชาชนนะ
ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าโครงการสมาคมโรคสมองเสื่อมไทยอะไรบ้างเราก็ทำทุกอย่างแหละให้ความรู้แพทย์ให้ความรู้ประชาชนแล้วก็ทำวิจัยเรื่องการป้องกัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องการรักษาเนี่ยเขาว่ากันว่านะ
ค่ะ
ของอภัยภูเบศรชื่อพรหมมี่น่ะน่าจะช่วยได้บ้างแต่ถ้าถามว่ายาฝรั่งจริงๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ยัง
ยังไม่มีใช่ไหมคะ
เขาก็มีนะเขาพยายามอยู่เช่นเขาพยายามมีฉีดวัคซีนเพื่อทำลายขยะ มันก็ยัง 50% ลูกผีลูกคนอยู่
อ
แต่ของการประชุม AAIC ของปีนี้ที่ผ่านมาเขาบอกเฮ้ยยาเบาหวานตัวหนึ่งอะ
ื ม ค่ะ
เริ่มกำจัดขยะได้แล้วนี่เป็นความหวัง
ค่ะ ว้า ว
แต่อาจารย์เดาว่าต้องแพงมหาศาล
<laughs>
เพราะฉะนั้นการรักษาโรคสมองเสื่อมของประเทศไทยเรามาอยู่ที่การป้องกัน
ค่ะ อืม
การออกกำลังกายไลฟ์สไตล์ดูแลเรื่องที่บอกแล้วเนี่ยไขมันเบาหวานความดัน
ค่ะ โรคอ้วนค่ะ
โรคอ้วน หูตึง
อืม
อย่าซึมเศร้าอย่าอยู่คนเดียว อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ ก็จะช่วยได้นะคะอาจารย์โอ้พูดถึงโครงการ Forget Me Not ค่ะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนที่มีคนในครอบครัวมีอาการหลงๆลืมๆหรือว่าเป็นสมองเสื่อมแล้ว แล้วอยากจะรับเข็มกลัดเราต้องติดต่อไปหน่วยงานไหนได้บ้างนอกจากจสร้อยค่ะอาจารย์
น้องจสร้อยคนเดียวคือไอ้เข็มกลัดนี่มันก็ไม่ใช่ถูกนะ ของอาจารย์ก็เป็นอาจารย์เป็นต้นคิดด้วยเมื่อ2
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็รณรงค์ว่าจะทำยังไงวะเสร็จแล้วก็เลยมาออกมาตรงเข็มกลัดต่อไปอาจจะเป็นเสื้อยืดอาจจะเป็น
อืม
wristband ก็ได้
โอ้โฮ
แต่ว่าเพื่อจะให้โครงการนี้มันติดตามได้แล้วก็จสร้อยเขาก็เมตตาไงเขาจะเป็นตัวกลางให้ก็โทรไปที่จสร้อยของแต่ละจังหวัดมีจสร้อยนะเขาก็จะมีแบบสอบถามให้นะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเป็นหรือเปล่าหรือถ้าง่ายๆเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็รณรงค์ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่คณะแพทย์ของเราเนี่ยก็จะมีวันพฤหัสที่1ของเดือนทุกเดือนนะก็จะเป็น
ค่ะ
จะเป็นวันเป็นคลินิกโรคสมองเสื่อมเราก็ไปแจ้งความประสงค์
อืม
ที่โรงพยาบาลใหญ่ๆกันดิเราก็
ค่ะ
จะรณรงค์ส่งข้อมูลนี้ไปอ่ะ
อา
มันช่วยได้มากนะ
แต่จริงๆมันดีมากค่ะอาจารย์
ดีเนี่ย
เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเราสังเกตดูข่าวหรือแม้แต่ที่ไม่ได้เป็นข่าวเราจะเห็นว่ามีการแชร์ข้อมูลกันในโลกโซเชียลว่ามีคนหายออกจากบ้านบ้างเป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุ
นี่แหละ
อืม
แต่ว่าขอเรา สังคมสมองเสื่อมดีใจมากเลยนะแต่ว่าเราต้องขอให้โทรไปที่จสร้อยแล้วก็จสร้อยเขาจะลงทะเบียนหรือมันก็ไปที่โรงพยาบาลใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเขาจะส่ง QR code ให้เขาจะส่งไปถึงบ้านเลยนะ
โอ้ อะดีมากเลยนะคะก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไปเลยค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์โครงการนี้ซึ่งถือว่า
ฟรีฟรีฟรี
ดีมากๆแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุที่มีอาการหลงลืมหรือว่าเป็นสมองเสื่อมเนี่ยนะคะถือว่าก็ช่วยได้นะคะป้องกันกันเอาไว้ก่อน
นี่นะเรื่องหลงหายเจอบ่อยมาก
ใช่ค่ะอาจารย์
มัน มีครั้งหนึ่งในอาจารย์ก็มีคนไข้คนหนึ่งนะ แล้วก็ เขาหายไป เขามาหาอาจารย์ทุก3 เดือนแล้วก็หายไป6 เดือนแล้วอาจารย์ก็เลยถามภรรยาเขาว่า ลุงอย่างว่ามาทำไมลุงไม่มาเขาบอกว่าก่อนนั่นนะกะลุงมาหาหมอแล้วก็ลุงขับรถเอง
ค่ะ อืม
บ้านลุงอยู่สันปะตอง แต่ลุงไปแม่ฮ่องสอนนู่น
โอ้
แล้วก็รถไป ลงคลองแล้วก็ไม่สบายแล้ว ก็มีบาดเจ็บนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็หลงไงเขาบอกลุงเขาจำไม่ได้
ลุงเลยไม่ได้มาหาคุณหมอ
ใช่แล้วอย่างเนี้ยหลงบ่อยจะตายหลงซ้ายหลงขวาเนี่ย
โอ้ โอ้
หลงทางนี่เป็นอันนึงที่เจอบ่อยคืออาการทางโรคสมองเสื่อมเนี่ยอาจารย์เมื่อกี้เราคุยกันไม่จบนอกเหนือจากอาการลืมแล้วนะ
อันตรายนะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอาการเด่นที่มานะแต่บางคนอาจจะไม่มาด้วยลืมอาจจะมาด้วยเรื่องพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
บางคนก็อาจจะมาด้วยเรื่องทำงานไม่ได้ มันก็แล้วแต่ชนิดของโรคสมองเสื่อมบางคนก็จะมาด้วยเรื่องพูดไม่ออก
ค่ะ อา
คิดคำพูดไม่ได้อันนั้นน่ะน่ะน่ะอันนั้นนั่นน่ะน่ะนี่เวลาเจออย่างเงี้ยเรา
เออๆมันติดอยู่ที่ปากนี่แหละอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เออ
ต้องช่วยเขาหน่อยต้องช่วยเขาหน่อยก็เป็นอาจจะมาเรื่องอวัจนภาษาคือ พูดไม่ได้พูดไม่ชัดอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเคยอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายเคยอารมณ์ร้ายเกิดอารมณ์ดีเนี่ยคงก็น้อยเหมือนกันนะอย่างเงี้ย
อืม นั่นหมายความว่าคนที่เป็นโรคสมองเสื่อมไม่แนะนำให้ขับขี่ยวดยานพาหนะไหมคะอาจารย์
โอ้ยไม่แนะนำ
ค่ะ
แต่ห้ามไม่ค่อยได้
เออ
ก็ห้ามไม่ค่อยได้ก็ caregiver ก็รับความเสี่ยงไปแต่ไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะอา
แต่ของอาจารย์นี่เวลา มีคนไข้มาหาอาจารย์นะอาจารย์จะ take note อาจารย์ว่าได้แนะสำหรับแพทย์นะอาจารย์ก็บอกว่าได้แนะนำแล้วว่าผู้ป่วยไม่ควรจะขับรถ
อืม
แต่ลูกก็มาบอกว่าโอ้ยคุณหมอความสุขของคุณพ่อมีอย่างเดียวขับรถบอกเอางั้นหนูต้องนั่งข้างๆสิ
ค่ะ เออ
แต่ถ้าเขาฟังนะถ้านั่งข้างๆแล้วขับรถไปชนนั่นเราซวยนะ
อืม
เพราะเราเป็น caregiver
ค่ะ ก็มีเรื่องของกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นก็สังเกตคนรอบข้าง รวมไปถึงผู้สูงอายุเองก็สังเกตตัวเองนะคะ ว่ามีอาการเข้าข่ายหรือยัง อาจารย์คะทิ้งท้ายสักนิดนึงได้ไหมคะ
อาจารย์คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของเราเนี่ยมันอยู่ในกับกฎไตรลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอนิจจังการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความทุกข์ใช่ไหมอนิจจังทุกขังและอนัตตาเราก็ต้องปล่อยวาง โรคสมองเสื่อมมันก็เป็นอยู่ในกฎของไตรลักษณ์นั่นแหละมันเป็นการเสื่อมเพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเกิดมีญาติหรือว่าคนที่รักเราเป็น เกิดเป็นโรคนี้มาก็อย่าเพิ่ง หมดหวังนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเสื่อมก็จริงเนี่ยมันป้องกันได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ย ตอนจารย์ดูคนไข้เป็นโรคสมองเสื่อมจารย์รู้สึก เราเครียดนิดหน่อยแต่ตอนนี้ตอนหลังเนี่ยเราจะมีช่องทาง ในการพูด จาก จะคือคนที่มาหาแพทย์เนี่ยแพทย์จะพยายามให้คนไข้นั้นได้รับสิ่งที่ดีขึ้นเดี๋ยวนี้คนไข้สมองเสื่อมมาหาแพทย์แพทย์จะมีสิ่งที่ต้องพูดมากมายคืออันที่หนึ่งก็คือ ให้ความรู้กับ caregiver
ค่ะ
caregiver เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะทำให้คนไข้มีความสุขของอาจารย์อาจารย์ดูคนไข้อาจารย์จะมี key slogan ตัวเองคือว่า happiness is the key
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้คนที่รักของเรามีความสุขและถัดมาคือ understanding is the tool หมายความว่าเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น และการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ที่สำคัญที่สุดคือทำอะไรก็ได้ให้เขามีความสุข
ค่ะ
แล้วก็การป้องกันที่สำคัญที่สุดนะไอ้5 อมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าที่สำคัญคือไอ้9อย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละ
ค่ะ อืม
แล้วอย่าลืมว่าสิ่งที่เหมาะสมกับประเทศไทยคือการออกกำลังกายออกกำลังใจและออกกำลังจิตที่พอพูดถึงการออกกำลังจิตอาจารย์ก็บอกว่าประเทศไทยนะโชคดีมากนะเป็นบ้านเมืองของพุทธศาสนาการทำสมาธิเนี่ย สามารถ อาจารย์ศรีพรนะขอยืนยันนะการทำสมาธิเนี่ยสามารถป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ค่ะ นี่การทำสมาธิมีอยู่2อย่างคือสมถะกับวิปัสสนาเราไม่ต้องถึงกับวิปัสสนาการทำวิปัสสนาคือทำให้เกิดพ้นทุกข์เพื่อจะไม่เกิดอีกแต่การทำสมาธิแค่สมถะเนี่ยเป็น prevention เป็นการป้องกันโรคสมองเสื่อมได้นะคะมีงานวิจัยตั้งหลายอย่างที่สนับสนุนข้อมูลนี้
ค่ะ อืม
แล้วกับประเทศไทยอย่างที่ว่าเป็นประเทศพุทธเนี่ยมี พุทธศาสนาดำเนินมาตั้ง 2,000 กว่าปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ฝรั่งเนี่ยเอา meditation การทำสมาธิไปทำก่อนทำงาน
อืม
การรักษาใช้ meditation หมดนะแล้วการทำสมาธิไม่ใช่รักป้องกันเฉพาะสมองเสื่อมโรคปวดหัว
ค่ะ
โรค แทบจะเหมือนจะ30 บาทรักษาทุกโรคแหละการทำสมาธิเหมือนโครงการ30 บาทเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็ช่วยได้นะคะ นอกจาก5ออย่างที่อาจารย์บอกก็ทำสมาธินะคะ ก็จะทำให้เราห่างไกลโรคสมองเสื่อมนะคะถือว่าครบถ้วนนะคะสำหรับเรื่องของสมองเสื่อมนะคะ ที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์ทั้ง2 EP นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
MedCMU Podcast. ฟัง for health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา